ห้ามฉีดยาเร่งคลอด มีโอกาสตายได้ทั้งแม่ทั้งลูก อย่างเช่นแพะตัวนี้นะครับ ก็มีการตั้งท้องท้องแก่ใกล้คลอดเหมือนกัน แต่แนะนำนะครับ ใครที่คอมเมนต์สอบถามมาว่า แพะท้องใกล้คลอด ไม่มีอาการอะไรแต่จะฉีดยาเร่งคลอดคือยาตัวนี้ครับ ยาออกซิโตซินเป็นยาเร่งคลอดนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ ถ้าจะฉีดนั้นต้องแพะต้องมีอาการสวาบด้านซ้ายยุบนะครับ ร้องลากเสียงยาวๆ มีอาการเบ่ง และปากมดลูกเปิดแล้วเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถฉีดยาออกซิโตซินเป็นยาเร่งคลอดให้ได้ แต่ในกรณีที่แม่แพะสามารถคลอดลูกเองได้ แนะนำให้ปล่อยให้เขาคลอดเองได้ ปล่อยให้เขาคลอดเองนะครับ และเราก็ช่วยในการทำคลอดให้ด้วยก็ดี ย้ำนะครับ ถ้าปากมดลูกไม่เปิดหรือแพะแกะไม่มีอาการเบ่ง สวาบไม่ยุบ น้ำคร่ำไม่แตก อย่างนี้นะครับ ไม่ควรฉีดยาเร่งคลอดนะครับ เพราะมีโอกาสตายได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ แต่ยังไงนะครับ ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอปศุสัตว์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการปฐมพยาบาลหรือว่าการทำคลอดที่ถูกวิธี คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ